สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งของวันที่ 30 มกราคม 2569 นะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะเอาแนวทางฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมของ 5 สำนักนะคะ มาฝากมาตอน FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันต่อนะคะสำหรับแนวทางฮานอย ส่วนลาวพัฒนาหมอดูเลขเด็ดมาแล้ว แต่ว่าจะได้เอาลงพร้อมกับของตาปากน้ำโพ เขาฝากมา หลวงตาสุดใจพารวย ลุงโชคดีนะคะ คลิปต่อไปเนาะก็จะมีแม่ลิ้ว น้องเพชรนำโชค ปู่ 38 ก็บ่ฮู้ว่าจะได้บ่เนาะ เพราะว่าปู่บอกว่าถ้ายังบ่เข้า ปู่อาจจะหยุดให้แนวทางก่อนนะคะเนาะ อ่ะ แม่น้องคำแพงก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้ามักแนวทางของห้าสำนักนี้เนาะค่ะ อย่า <coughs> ถิ่มอย่าปะแม่น้องคำแพงเด้อค่ะ มาเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออก 376 ล่างออก 66 ส่วนผลของฮานอยปกติบนออก 814 ล่างออก 90 แล้วก็ผลของฮานอย VIP บนออก 704 ล่างออก 10 นะคะ มาเบิ่งของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานวิ่งรูด 9 9 มาอยู่เนาะ แต่ว่าพ่อจับคู่ให้บ่เข้านะคะ แม่ลิ้ววิ่งรูด 5 กับ 1 มาที่ 1 จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 1 มา 2 ฮานอย สุดใจพารวย 8 กับ 5 บ่มานะคะ วิ่งรูดจับคู่ให้เข้าอยู่ชุด 3 ตัวบนเนาะ นี่ให้ 814 เลขออก ให้ 541 เลขออก 14 นะคะ 41 เนาะ น้องเพชรนำโชควิ่งรูด 9 กับ 0 มาทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าที่ 90 นะคะ 90 ตรงๆ ล่างของฮานอยปกติ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมวิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือมา 76 บนของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆ แล้วก็มา 09 ออกตัวกลับล่างของฮานอยปกตินะคะ ฮานอยแยกของตาวิ่งรูดมาสองฮานอยปกติกับ VIP จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือ 09 เลขออก 90 ล่างเนาะ ส่วนฮานอย VIP 0 มาบนมาล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เขาฝากมาวิ่งรูดมา 1 ฮานอย ก็คือฮานอยปกติ จับคู่ให้บ่เข้านะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกวันนี้ ของตาปากน้ำโพ ฮานอยพิเศษวิ่งรูด 8 กับ 6 ชุด 2 ตัว 86 89 16 19 3 ตัวบน 819 กับ 186 ส่วนฮานอยปกติวิ่งรูด 2 กับ 5 ชุด 2 ตัว 21 24 51 54 3 ตัวบน 254 แล้วก็ 521 ส่วนฮานอย VIP วิ่งรูด 5 กับ 8 ชุด 2 ตัว 52 55 82 85 3 ตัวบน 855 แล้วก็ 852 เนาะ เมื่อวานของตานี่ค่ะ วิ่งรูดเข้านะคะ 2 ฮานอยปกติกับ VIP จับคู่เข้าที่ 0990 นะคะ วันนี้สำหรับตัววิ่งตัวรูดนอยพิเศษให้เด่น 8 กับ 6 ปกติเด่น 2 กับ 5 และฮานอย VIP เด่น 5 กับ 8 มาต่อฮานอยแยกเขาฝากมา วันนี้นอยพิเศษวิ่งรูด 7 กับ 8 ชุด 2 ตัว 72 73 82 83 3 ตัวบน 783 แล้วก็ 872 ส่วนฮานอยปกติวิ่งรูดเด่น 0 กับ 1 ชุด 2 ตัว 08 09 18 19 3 ตัวบน 019 กับ 108 แล้วก็มาต่อฮานอย VIP วิ่งรูด 8 กับ 9 ค่ะ ชุด 2 ตัว 88 89 98 99 3 ตัวบน 899 กับ 988 นะคะ ส่วนฮานอยปกติ เข้าที่ 1 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นฮานอยพิเศษ 7 กับ 8 ฮานอยปกติเด่น 0 กับ 1 ฮานอย VIP เด่น 8 กับ 9 เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อนะคะ ฮานอยรวมตา อยู่ที่ไหนแล้วที่ ฮานอยรวมของน้องเพชรนำโชคนะคะ วันนี้วิ่งรูดเด่น 4 รอง 1 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 444 แล้วก็ 140 เนาะ 2 ตัวบนล่าง 42 40 44 12 14 02 เน้นวงกลมให้เม็ดเดียว 42 นะคะ เมื่อวานของน้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 9 มา 0 มา จับคู่เข้าที่ 90 ตรงๆ เนาะ ล่างของฮานอยปกติ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 1 ชุด 3 ตัวบน 444 แล้วก็ 140 2 ตัวบนล่าง 41 42 40 44 12 14 02 แล้วก็เน้นที่ 42 เม็ดเดียว ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ 5 กับ 8 ชุด 2 ตัวบนล่าง 51 52 54 55 82 86 88 และ 89 นะคะ เมื่อวานตาก็ทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยเนาะ ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 5 กับ 8 ชุด 2 ตัว 51 52 54 55 82 86 88 และ 89 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ตาปากน้ำโพ แล้วก็น้องเพชรนำโชค ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 4 กับ 5 ชุดเน้น 45 43 63 41 91 ชุดรอง 56 53 42 กับ 44 นะคะ เมื่อวานแม่ให้วิ่งรูดเด่น 5 กับ 1 บ่มาเด้อจ้ะ 1 มาอยู่ 2 ฮานอยเนาะ ปกติกับ VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 กับ 5 ชุดเน้น 45 43 63 41 91 ชุดรอง 56 55 56 53 42 และ 41 นะคะ สุดท้ายแล้วเนาะ มาต่อของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 74 71 73 ชุดรอง 04 01 03 วันนี้เน้นที่ 74 71 และ 73 3 ตัวบนให้มาเม็ดเดียว 730 นะคะ ของสุดใจพารวย เมื่อวานวิ่งรูดบ่มานะคะ จับคู่เข้าอยู่ในชุด 3 ตัวเนาะ 41 เลขออก 14 บนของฮานอย VIP นะคะ ถ้าตัดเล่นก็ได้ ถ้าบ่ตัดเล่นก็บ่ได้เด้อจ้ะเนาะ ค่ะ ส่วนวันนี้ของสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 7 รอง 0 ชุดเน้น 74 71 73 ชุดรอง 04 01 03 3 ตัวบน 730 นะคะ ส่วนของหมอดูเลขเด็ดวันนี้บ่ได้เด้อค่ะเนาะ ไม่ได้มานะคะ สำหรับฮานอย ได้แต่ลาว เดี๋ยวจะลงคลิปต่อไปให้นะคะ ลาวพัฒนาของหมอดูเลขเด็ด ฮานอยผู้ใดต้องการแนวทาง บ่ว่าจะเป็นแนวทางหยังก็แล้วแต่เนาะ ติดต่อหาพ่อโดยตรงเลยนะคะ 098 860 8841 นะคะ เบอร์โทรพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ ติดต่อสอบถามได้ส่วนตัวเลยนะคะ 098 860 8841 จ้า คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยมาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพิ่มอีก 5 สำนักเนาะ ทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ